สหกรณ์การเกษตรฟิล์ม ภูมิใจเสนอ คู่กรรมกรรม ให้เสียภาษาไทยโดยพันธุกรรม
สงคราม มันโหดร้าย มันทำลายทุกสิ่ง มันพรากชีวิตคนที่ฉันรัก พวกทหารญี่ปุ่นมันมาทิ้งระเบิดที่บางกอกน้อย ฉันเกลียด ฉันเกลียดพวกทหารญี่ปุ่นที่มาทำสงครามในครั้งนี้ อัง อัง อังสุมาลินหายไปไหน อัง อังเธออยู่ไหน อัง อัง อัง
หวดพ่อหวดแม่มัน พวกทหารญี่ปุ่น มาทิ้งระเบิดบ้านห่วย นั่งกินข้าวอยู่ดีๆระเบิดตกลงใส่ผ้าเขา ห่วยก้นสระ
อัง อัง ใช่อังไหมนั่น ก็เธอนั่นแหละจะง่วงหาใคร
โอ๊ย
ใช่อังสุมาลินไหม
อีปอบมึงเอ้ยมึงก็ว่าอังสุมาลินสิ เมื่ออังอังเฉยๆกูเลยหาคนอยู่อัง
ใช่อังสุมาลินไหม
ก็กูนี่แหละอังสุมาลิน
เธอมาผิดเรื่องไหมนี่
ทำไมแหละ
เธอไปทำอะไรมาหน้าถึงได้เป็นแบบนี้
ก็หน้ากูโดนระเบิดมาเนาะ
หน้าไปโดนระเบิดมา
กูร้องไห้จนสายตาเป็นเลือดไปที่อะไรมันนี่เนี่ยกู
แล้วไปทำยังไงถึงได้โดนระเบิด
ก็กูวิ่งยังไงหน้าอย่างนี้
เอาโดนโดนระเบิดนะค่อยวิ่งก้มหน้าก้มตาวิ่งเธอจะไปเหงียนหน้าทำไม
กูอยากเห็นเครื่องบิน กูกลัวระเบิดตกมากูก็วิ่งไปแบบนี้แหงนหน้าไปแบบนี้ไม่รู้ระเบิดมาท่าไหนดังวีด ตกใส่หน้ากูดังเป๊ะ หน้ากูเลยเอ็นเถียบเท่งแบบนี้เลย
แล้วทำไมเธอไม่วิ่งเข้าไปหลบอยู่ในรูล่ะ
ก็หูกูน้ำท่วมแล้วเข้าหูไม่ได้
โอ้ยมันคนละรูไม่ใช่รูแง่ยูปูเหมรูหลุมหลบภัยนั่นเหม
อีผีเหยียบหน้ามึงก็บอกว่าหลุมหลบภัยสิ กูลงหลุมไม่ได้ ไม่รู้โคตรพ่อโคตรแม่มันใครไม่รู้ไปโลกที่ขี้ที่หลุมกู
แล้วเธอขุดลึกขนาดไหน
กูขุดขนาดนี้แหละใช้เสียมขุดมันแก่นกูเลยว่าฝนตกค่อยจะกลับขึ้นไปขุดอีกกลับไปทีนี้ไม่รู้ว่าใครไปขี้หลุมกูอันพ่อล่อ โคตรพ่อโคตรแม่มันขี้ก็ไม่ถม
ก็ดีแล้วแหละเธอไม่เป็นอะไรนะฉันเป็นห่วงเธอ
เธอกลัวฉันจะตายด้วยเลย
ก็กลัวเธอตายนะสิขนาดเธอไม่ตายก็ยังน่ากลัวขนาดนี้แล้วถ้าเธอตายขึ้นมาจะน่ากลัวขนาดไหนแล้วกับกลางคืนน่ะจะไปเปิดไฟจะไปจุดตะเกียงให้พวกทหารญี่ปุ่นมันเห็นเข้านะเดี๋ยวมันเอาระเบิดมาทิ้งใส่หน้าเธออีกแล้วบ้านเรือนเธอเป็นยังไงโดนระเบิดไหม
ไอ้ผีกินน้ำ ระเบิดไม่ใช่ระเบิด
เออนั่นแหละโดนระเบิดไหม
ออกจากระเบิดแล้วเป็นระเบิดอีผีมึง บ้านกูนะระเบิดทุ่ง
ฉันเสียใจด้วย
เราเข้ากูเป็นข้าวตกแตกหมดเลย
แล้วเธอจะทำยังไงครับครับตอกแตกนั่นแหละ
ไอ้พวกทหารญี่ปุ่นมันต้องมาชดใช้ครั้งนี้มันต้องมากินขาข้าวตกแตกกู
ใช่แล้วพ่อแม่เธอเป็นยังไง
พ่อฉันตาย
ฉันเสียใจกับเธอด้วย
ฉันยังเห็นติดตาเลยพ่อฉันวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปแล้วก็วิ่งไป
โดนระเบิดใช่ไหม
ตกสร้างห้าง ตาย
อะไรคือสร้างห้างพ่อเธอเป็นวิศวกรสร้างห้างเหรอ
สร้างห้าง สร้างห้างสร้างแสงรู้ไหมสร้างแสง
สร้างห้างสร้างแสงอะไรคือสร้างเสียง
สร้างบ่อน้ำเก่าจะเรียกสร้างห้างหรือว่าสร้างแสง
อ๋อ แล้วคนจะหัวเราะให้เราไหมละมุกนี้นะ
ไม่ ไม่หัวก็สร้างปอดแร่มัน ภาษายี่สิบเก้าบาทก็คำนี้แหละ
พูดน่าเกลียดฉันไม่เรื่องหน้าเธอแบบนี้เธอเปลี่ยนหน้าใหม่ได้ไหม
โอ้ยฉันก็จะเปลี่ยนอยู่นะหน้าฉันเป็นยังไงมั่งเนี่ย
จะละเขียนพวกทหารญี่ปุ่นมันเลือกเกินที่มันมาทิ้งระเบิดที่เมืองกอกน้อยในครั้งนี้น่ะ
ขอเวลาแต่งหน้าหน่อยนิดเดียวนะ
ฉันเกลียด ถ้าฉันเจอพวกทหารญี่ปุ่นนะฉันจะเอามีดกรีดเนื้อแล้วเกลี่ยทา ถ้าเธอเห็นทหารญี่ปุ่นเธอจะทำยังไง
ฉันจะจับมันมาเสียควยแล้วเกียร์ทา
ฉันเกลียดเกลียดแม้กระทั่งหัวหน้ามันถ้าฉันเจอหัวหน้ามันนะฉันจะจับมันต้มใส่น้ำร้อนทั้งเป็นเลยถ้าเธอเจอเธอจะทำยังไง
ฉันจะจับหัวหน้ามันมาเอาไข่มันมาต้มใส่เป็นพะโล้ หรือว่าจะซุปดีฮะ
ฮะ
ซุป
ซุปอะไรมัน
ซุปหำมันแล้ว
ถ้ามีมะเขือแล้วก็ปลาทูเนี่ยจะใส่จำนวนมากเลยนะ
ไอ้ผีกินมึงยังไปตามกูกูสวยไหมนี่
เออถ้าเธอสวยนะฉันก็ไม่สวยหรอก ดูสิ บ้านเมืองเขาเกิดสงครามผู้ชายพวกนี้ยังมีกระจิตกระใจไปไต้หนูกันอยู่
ไปใต้หนูเลยค่ะ พวกทหารญี่ปุ่น
จัดการมาแล้วจัดก
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
ありがとうございます。
ขวดพ่อขวดแม่ บ่ตูไปสั่งความรำคาญให้สูนยัง
ใช่
กูจะมาถิ่มใส่ระเบิดที่บ้านเห็นมึงตัว
ไอ้ ฮีกุตอน
มึงต้องมาย่องกูเลยมาหีกูต้น หีกูต้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
มึงมาให้กูต้นยังไงกูเล่นผู้หีไงมา
ไอ้จ้าฮีกุตอน
มันเป็นมาอย่าง
มันมาหีกูตด แล้วไปบอกกับมันบอกว่าเป็นน่ะนะเฮ้ยเธอน่ะนะ เออ
อายุโมโตะ
ฮะ
อายุโมโตะ
เออใครอยู่บางนี่มันเบาแสบไหม
ไม่เคยรู้จักว่าเขาเอาแซ่บ
เอากะอีโนมาโตมันเบาแสบเบานัว มันเป็นอย่างนี้นี่ฮะมึงเห็นผู้ชายบอกกับกูมวนมึงอีสากูแม่นบอฮะกูมันคนเกิดวันจันทร์กูคนมีเสน่ห์ผู้ชายก็เลยบอกกับกูมวนมันเป็นอย่างมึงอีสากูตีได้นี่ฮะภาษากูนะกูเกิดวันจันทร์กูย่างไปให้ไปหน้ามดงามกัดกูก็ไปให้มันกัดละ กูคนมีเสน่ห์กูเกิดวันจันทร์ ย่างไปหมาเห่ากูกูก็ปล่อยให้มันเห่าย้อนกูคือว่ากูมีเสน่ห์กูเกิดวันจันทร์ ย่างไก่ผู้ชายผู้ชายถามฉีกูกูก็บ่ได้สนกูบ่งึดกูคือว่าผู้ชายมันเกิดซ่อนขึ้นหน่อไหมมึงไม่ได้เกิดวันจันทร์คือกูมึงก็เลยอิสากูมันบอกอีขาว
กูบ่แม่นอีขาวกูอีตู่
อีตู่ได้มึงไม่ได้ด่างซ้ำกูกูมันคนเกิดวันจันทร์มันมีเสน่ห์ผู้ใดอยากเหลียวเห็นเห็นกูก็อยากตักน้ำให้กูกินมึงไม่ได้เกิดวันจันทร์คือกูมึงเคยมีคนตักน้ำให้กินบ่
บ่กูเกิดวันอังคาร กูเกิดวันแสง กูบอกเลยเกิดวันจันทร์ภาษาวันจันทร์กินน้ำซื่อๆกูเกิดวันอังคารกูเกิดวันแสงกูกินฮอตน้ำแสง หนาวปานไหนกูก็ทิแตกน้ำแสงเพราะกูเกิดวันแสง
เดอ โดยแม่นจังไหนมึงกับบ่สู่กูคือเก่ากูนี่มันคนมีเสน่ห์กูบ่อยากงามกูก็งามยามมื้อเช้ากูก็ตื่นแต่เช้าหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำให้พ่อให้แม่กูใส่บาตรมึงผู้หายจังมึงเคยหนึ่งเข่าเคยมาเข่าบ่
บอกกูเกิดวันอังคารกูเกิดวันแสงกูมาเข่าบ่ได้เข่ามันแสง หนึ่งกับหนึ่งบ่ได้กูหนึ่งเข่าแสงเพราะกูเกิดวันอังคารกูเกิดวันแสง
โดยแม่นจังไหนกับบ่สู่วันอังคารคือกู
วันอังคารวันของกูอีผีมึงมึงเกิดวันจันทร์
แม่นจะได้กับว่าเกิดถึกมือวันจันทร์คือเก่า
เป็นอย่าง
<laughs> มือวันจันทร์มันเป็นมือมหาเสน่ห์ กูมันงามจิตงามใจงามไปวัดไปว่า งามนอกงามในงามบตนบตูภาษากูต่ำแจวถ้วยเดียวไปวัดซื้อกูกระเด็นเนี่ยกินหลายอย่างกลับขึ้นมามึงไม่ได้กลับวันจันทร์อุ้มไม่ได้เกิดวันจันทร์คือกูมึงไปวัดมึงได้เนี่ยกินหลายอย่างกลับขึ้นมาคือกูบ่
บอกกูเกิดวันอังคารกูไปวัดว่าได้กูเกิดวันแสงหลวงพ่อเห็นกูแล้วค่อยแสง ว่าแสงกันหลวงพอเนี่ยหน่อยเห็นกูกับค่อยแสงพอกูเกิดวันอังคารกูเกิดวันแสงมากระโทยอยากเห็นกูกับค่อยแสง พอกูเกิดวันเสาร์
โดย
ของเขานั่นน่ะ
กูหลงมือ
อ่าอายะสุนิมาเสนา
บุตูไม่ได้มาเซ็น
อ้าวแม่นสิเส้นสิสดกับเรื่องของกูแม่กูเกิดวันจันทร์กูพี่มหาเสน่ห์ก็ไหนกูเส้นเมียมึงใครได้ถือเส้นบ่
บอกกูเซ็นมาแต่กูเกิดวันแสงกูเซ็นแล้วกูถึงขันแช่งเขา
哎，我呢？
ถือของแสง
啊，สุนิมาเสนา哎呀，
มันบอกว่ารู้เรื่องหรอก
哎呦呦！
哎，新年是不是？嘿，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 谁？这边，
คนญี่ปุ่นรอกันนี้กูเช่าสร้างคนญี่ปุ่นแล้ว
เอาไปดิ
รอแท้ ขอมักได้บ่
อ๋อ
มักได้บ่มักได้บ่
ให้
ใบแขนได้บ่
ให้
ให้
ให้ให้ให้
ขอใบแก้มให้บ่
ให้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 
ขอใบห้วยได้บ่ได้บ่
ให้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 
ขอฉี่ได้บ่
ฮึ ใส่แข่งกูดิ
ชื่อว่าจะไหนคะรอๆนี่
ผมชื่อ โกโบริ
คนนี้ยังชื่อใช้พ้นบักพีกเป็นคุณนี้
ฟังดีๆแน่
โกโบริ
เออ ฉันอังสุมาลิน
ฮะ ไซฮางลิน
สังสุมาลิน อังสุมาลิน
โอ้อังสุมาริน คุณคงมีปัญหาลินไก่ใช่ไหม โอ้ยคุณอังสุมาริน อ่าผมชอบคุณ ผมน่าจะพาคุณขึ้นเครื่องบิน บินไปที่ญี่ปุ่น ช่วงนี้หน้าฝน ผมจะพาไปบ้านผม ผมจะพาคุณไปไทยโฮส
มันแปลว่ายังไถหด
เอาบ้านเขากำลังมีน้ำไม่แน่เขาสิพาไปไถหน้าน่ะนะ
คุณชอบฉันใช่ไหมนี่
ใช่
ฉันก็ชอบคุณเหมือนกันสัญญากันได้ไหมเราจะรักกันตลอดไป
เราจะรักกันเราจะไม่ทิ้งกันผมจะไม่หนีคุณไปไหนคุณอังสุมาริน ผมรัก
ชอบไหม ชอบไหม
หยุด บ่มีระเบิดอะไรทั้งสิ้นบักปอบมีหอน
ไม่พอ
ให้เดือนเก่าอยากเซิงให้เซิงเนี่ยให้
คุณอังสุมาริน
คุณเป็นอะไร คุณถูกยิงใช่ไหม
แรงต่ำต่อ
แรงต่ำตัว โกโบลีเธออย่าตายนะ โกโบลีอย่าตายนะ เธอถือปืนใช่ไหมเจ็บแผลใช่ไหม
ทับคำคอย
ขอโทษฉันทำหำเธอ โกโบลี เธออย่าตายนะโกโบลี